เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวน้องกรีนจะมาร่วมแจกนี่ เอ็ม พี สามนะคะแจกให้กับหลายๆคนที่มาร่วมสนุกกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บ
ค่ะ
เอ็ม พี สาม ไว้ก่อนนี่นะคะอยากได้ใช่ไหมอย่าหนีไปไหนนะจ๊ะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
นี่อ่ะต้องถามน้องกรีนนิดนึงนะคะอยากรู้เหลือเกินสมมติปัจจุบันในโลกที่เรียกว่าเต็มไปด้วยเทคโนโลยีแล้วก็การสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ
สิ่งแรกที่น้องกรีนจะต้องหยิบจับเลยเมื่อตื่นนอนคืออะไรเอ่ย
โหยอันนี้ทุกคนต้องเป็นแน่นอนคือสมาร์ทโฟน
ดูอะไรเป็นอย่างแรก
ดูอะไรเป็นอย่างแรก เอ๊ะ ถึงกี่โมงแล้วปิดนาฬิกาปลุกก่อน
แมว
จริงๆต้องบอกว่าปกติสมัยก่อนใช่ไหมคะ เราเราจะตั้งปลุกอะไรเงี้ยเราก็จะมีนาฬิกาส่วนตัว
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือทุกคนคือใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นโทรศัพท์มือถือเลยเป็นอะไรที่สมาร์ทโฟนเลยเป็นอะไรที่สามารถทำได้ทุกอย่าง เพราะมันจะมีแอปพลิเคชันใหม่ๆที่คอยอัปเดตแล้วก็มีอะไรที่สะดวกสบายมากขึ้นในโทรศัพท์มือถือค่ะ
ค่ะ นะคะแสดงว่าเป็นคนที่ติดในเรื่องของการใช้แอปใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เล่นเล่นเยอะไหมในในเครื่องนี้มีกี่ร้อยแอป
จะบอกว่า ไม่เยอะค่ะ คือจะบอกว่าถึงแม้ว่าให้โลกยุคใหม่เข้าสู่ยุคปัจจุบันยุคดิจิตอลขนาดไหน กินก็ยังไม่ได้แบบติดมือถือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขนาดนั้น เพราะว่าในการใช้มือถือในการใช้สมาร์ทโฟนก็ค่อนข้างจะมีโทษเหมือนกัน แล้วก็มีข้อดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราควรที่จะผสมผสานมากกว่า ทั้งออนไลน์และออฟไลน์พร้อมพร้อมกันมันน่าจะทำให้ชีวิตเราแบบสามารถดำเนินไปได้ด้วยดีมากกว่าใช่ค่ะอืม
สมดุลด้วย อ๋อเออตอนนั้นเป็นเรื่องจริงนะบางคนเนี่ยติดสมาร์ทโฟนจนขนาดที่ว่าแบบคือถ้ามีเพื่อนก็ต้องมีเพื่อนอยู่ในโลกโซเชียลอะแต่ไปข้างนอกเนี่ยคือไม่รู้จะคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ อ่าใช่มีมีได้ค่ะ แต่มีในลักษณะที่พอดีพอสมควรถึงจะเหมาะสมมากกว่า
ถูกต้องเลยถ้าอย่างนั้นแอบถามน้องกรีนนิดนึงมีแอปไหนที่แบบเรารู้สึกว่าใช้แล้วเกิดประโยชน์กับเรามากๆเลยมีไหม
ค่ะ ค่ะ แอปไหนที่ใช้แล้วเกิดประโยชน์กับเรามากๆใช่ไหมคะ ก็จะเป็นคือกินต้องต้องทำงานไปเอ่อไปทำงานถ่ายละครบ่อย
ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีหลงทางอะบ่อยมาก
เป็นธรรมดาของผู้หญิงเนาะ
ใช่ แล้วเราขับรถเองทำงานเลยค่ะ ก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับเอ่อบอกเส้นทาง
ค่ะ
จี พี เอส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จะใช้บ่อยแล้วก็จะมีแอปทั่วไปที่เป็นแบบโซเชียลโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เป็นออนไลน์เอ่อเป็นพวกไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมคุยงานอะไรอย่างงี้
อืมค่ะ วัยรุ่นไงก็ต้องมีแชทบ้างอะไรบ้างด้วยเนาะนะคะถามน้องกรีนดีกว่าแล้วพูดถึงในเรื่องของเกี่ยวกับสังคมออนไลน์
ใช่ก็มีแชทใช่ค่ะ ค่ะ
ที่เมื่อกี้น้องกรีนบอกว่าเวลาที่เราจะใช้พวกเนี้ยบางทีมันมีทั้งคุณทั้งโทษ
ใช่
น้องกรีนเห็นว่าโทษที่มันเกิดขึ้นนี่คืออะไรอะคะ
จริงๆโทษอ่ะมันมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองมากกว่าค่ะว่าเราจะเลือกใช้มันในลักษณะแบบไหน ถ้าเราแบบว่าไปจมปลักหรือว่าใช้กับมันเยอะมากจนบางทีเราอาจจะหลงเข้าไปอยู่ในในความเป็นโซเชียลมากเกินไป หรือในกระแสของคนที่ใช้โซเชียลเยอะเกินไปก็อาจจะเกิดโทษได้อย่างเช่นเอ่อเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการหลอกลวง อย่างเช่นการอ่ะผู้หญิงอย่างเงี้ยจะชอบสมัยเนี้ยชอบช้อปปิ้งออนไลน์
ค่ะ ใช่
แล้วไม่เช็คให้ดีก่อนว่าอ่าร้านนี้ออนไลน์ร้านเนี้ยน่าไว้ใจน่าเชื่อถือแค่ไหน แล้วก็โอนเงินทำธุรกรรมทางการเงินไปโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวว่าส่งถึงเขาไหมหรือถึงเขาแล้วเขาจะส่งของมาให้เราหรือเปล่า หรือว่าจะมีการมีการแบบเกี่ยวกับเรื่องเงินอะไรที่น่าอันตรายหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะเห็นบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวด้วยนะ <laughs> เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว
ใกล้ตัวใกล้ตัวสำหรับผู้หญิงทุกคน ก็ใช่ค่ะซึ่งซึ่งคนใกล้ตัวก็เคยเกิดขึ้นอย่างนี้เหมือนกันมีพี่นักแสดงคนหนึ่งเนี่ยก็ก็มีมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ควรจะเช็คให้รอบคอบมีสติก่อนอืม
ค่ะ ค่ะ นะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของการโพสต์ข้อความ
ค่ะ อ่าค่ะ
การแชร์ รูปการส่งต่อที่บางทีเนี่ยมันไม่จริง
อ่าใช่ค่ะบางทีอาจจะไปโดนลิขสิทธิ์ด้วย
นะคะ ใช่
ใช่ซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องระวังอย่างเช่นเราจะเห็นว่าเวลาแบบอ่ากรุ๊ปการส่งรูปอ่าเราจะมีกรุ๊ปไลน์ใช่ไหมคะแล้วก็ส่งส่งรูปกันบางทีเนี่ยรูปเนี่ยเอามาจากใน
ค่ะ
Google
อืม
เป็นแบบเป็น worldwide ซึ่งบางทีรูปเนี่ยมันเป็นรูปที่
ติดลิขสิทธิ์
รูปดอกมงดอกหน้าเป็นเป็นลิขสิทธิ์ซึ่งบางทีเอามาที่เราก็ไม่รู้ว่าคนที่ถ่ายเนี่ยกว่าเขาจะถ่ายมาได้มันทุกอย่างมันเป็นดอกไม้ที่หายากหรืออะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็มีชื่อแล้วก็มีลิขสิทธิ์แต่เราก็เอามาใช้แบบวันนี้วันพระวันนี้วันศุกร์วันนี้มีความสุข
ค่ะอืม คือ
happy ดอกไม้สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออคือใช้ไปได้แบบโอ้ตายแล้วอะไร
ใช่ซึ่งเขาก็ไม่คิดว่ามันจะมีผลส่งถึงเขาอะไรเงี้ยแต่คนที่แบบเป็นเจ้าของรูปอะเขาก็อยากแบบเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเองไม่อยากที่จะแบบแชร์ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามที่นึกได้อืม ใช่บางทีเขาไปถ่ายทีนี้เขาก็มีต้นทุนเยอะที่บางคนนึกไม่ถึงเป็นต้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะก็ฝากเรื่องนี้
ถามน้องกรีนอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
smart home ของเราวันนี้นะคะเขาบอกว่าอนาคตเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยนะมันจะสื่อสารถึงกันได้
ค่ะ อันนี้อันนี้ดีมากๆนะคะเลิศมากๆเลยอ่ะคือมันสามารถที่จะควบคุมได้ภายในแบบอุปกรณ์ชิ้นเดียวถูกไหมคะแล้วก็สามารถที่จะสั่งงานจากชิ้นเดียวไปสู่เอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านทุกตัว
เออ ค่ะใช่ ใช่ซึ่งแม้บางทีสมมติน้องกรีนไม่อยู่บ้านนะ
เออดีมากค่ะ ค่ะ
ลืมปิดไฟน้องกรีนยังสั่งปิดไฟได้
อ่าอ่าใช่ ใช่โอ้จริงเหรอคะเลิศเนาะ
อนาคตอนาคตจริงๆรู้สึกปัจจุบันนี้เขากำลังพัฒนากันขึ้นมาอยู่
ค่ะ ค่ะ
ถามน้องกรีนดีกว่าสมมติให้น้องกรีนเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างหนึ่งในบ้านที่น้องกรีนสามารถควบคุมได้ทั้งในบ้านนอกบ้านเลยจะเลือกอะไร
ค่ะ อืมถ้าในบ้านนอกบ้านเลยเหรอคะ
เอาอย่างเดียวพอ <laughs> อยากได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
รู้สึกได้ยินมาว่าเป็นตู้เย็นใช่ไหมคะรู้สึกว่าตอนนี้ตู้เย็นก็จะมีการพัฒนา
ค่ะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราทำงานตลอดกับเอ่อทำงานเช้ากลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นเราก็มีแบบซื้อของเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วเราก็ลืมพอผ่านไปหลายๆวันเราก็ลืมไปว่าของอันเนี้ยหมดอายุแล้วก็ไม่มีใครเตือนเราถ้าเราอยู่แบบคอนโดอยู่บ้านคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ เปิดตู้เย็นมาทีเอาละเครื่องนี้
อ้าวเน่าแล้วนมอย่างเงี้ยเอาเสียแล้วเงี้ยซื้อมาก็แบบโอ้ยังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้ได้ดื่มเลยอะไรก็หมดอายุแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอนาคตสามารถบอกได้ว่านมของเราเนี่ยจะหมดอายุเมื่อไหร่
ค่ะ อ๋อ อืม เออเลิศเนาะมันเลิศเนาะมันเลิศตรงนี้
ใช่ไหมคะเลิศมันเลิศมันเลิศมากอ่ะเอออันนี้อันนี้อันนี้ก็ดี
ค่ะ
ถ้าเป็นก็คงจะเลือกตู้เย็นนะคะอืม
ค่ะอ๋อโอเคอ่ะแสดงว่าเป็นคนที่ห่วงเรื่องสุขภาพ
ใช่ค่ะ
เนาะอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะเมื่อกี้เห็นบอกว่าน้องกีจะมี เอ็ม พี สาม มาแจกเนาะ
อ่ามีเอพีสามมาแจกค่ะ
อ้าวเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวเราจะมีขออาสาสมัครนะคะที่จะมาร่วมเล่นเกมกับเราเกมกับอย่าเพิ่งอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
<laughs> เตรียมลุกเลยเออ
ที่นี่ hardcore จริงๆด้วย
เห็นไหมบอกแล้ว
สุดยอดเลยค่ะ
<laughs> นะคะเกมของเรานะคะไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะจ๊ะ
มาเลย
เราจะมีคำใบ้จากน้องกรีนนะคะเขาจะให้คุณใบ้คำด้วยการทำท่าทางต่างๆโดยไม่ใช้เสียงนะคะไม่แบบมาส่งเสียงปากขมุบขมิบอะไรอย่างนี้ก็ไม่เอานะคะ
ค่ะ ทำท่าทาง
ชี้จิ้มชี้ก็ไม่ได้เออแต่ให้ทำท่าทางที่น้องกรีนว่า
อ่า ได้ค่ะ
เท่านั้นนะคะ คิดว่าพอไหวไหมไหวอยู่เนาะโอ้ยวันนี้เขาเตรียมพร้อมแล้วนะ
เออเออ สุดยอดสุดยอด
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องกรีนเป็นคนเลือกคำนะคะแล้วก็ให้คุณได้ทำท่าใบ้ต่างๆถ้า
ได้ค่ะ เดี๋ยวกินเลือกคำเดี๋ยวกระซิบบอกให้ข้างหูอ่า
ใช่ใช่ใช่กระซิบบอกนะคะถ้าเกิดว่ามีคนในเนี้ย ทายคำของคุณได้ คุณถึงจะได้ เอ็ม พี สาม นะคะแต่ถ้าคุณใบ้ไปแล้วสามครั้งก็แล้วยังไม่มีใครทายได้ดิฉันให้กระบอกน้ำปลอบใจแล้วกัน
อืม ค่ะค่ะ
เนาะอ่านะคะอ่ะอาสาสมัครคนแรกค่ะมาเลยค่ะให้น้องกีเลือกดีกว่าน้องกีเลือกคนไหนดี
เอาเอาพี่เสื้อดำก็ได้ค่ะ
โอเคอ่ะเชิญเลย
เดี๋ยวพี่เสื้อลายรอก่อนพี่คนต่อไป
อ่ะ ดิฉันขออนุญาตโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเล่นเกมนี่มาหลอกแตะอ่างน้องสาวดิฉันนะเนี่ยโอ้ตายแล้ว
ค่ะ
ถ้าจะรักกันจริงนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามีคำใบ้ให้น้องกินเลือกนะคะอย่าเพิ่งดูห้ามดูเด็ดขาดห้ามดูนะไม่ใช่ค่ะเราไม่ให้ดูเราไม่ให้ดูเออปิดตาด้วยปิดตาด้วย หลับตาผีหลับตาผี เชื่อคนง่ายมากเลยอะทำตามทุกอย่างเลยอ่ะมาฟังคำใบ้จากน้องกรีนรู้กันแค่สองคนพอนะคะแล้วด้านล่างจะต้องทายให้ได้ต้องทายให้ได้เราให้โอกาสพี่เขาใบ้แค่สามครั้งถ้าครบสามครั้งแล้วยังไม่ได้เราจะเฉลยเลยนะแล้วก็เอากระบอกน้ำไปอย่างนี้นะคะอ่ะ
อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้แล้วเนาะ เอามีมีอีกรอบนึงด้วย เดี๋ยวนะ เออ
ทำสัญลักษณ์ได้ไหมคะ
ทำสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ชี้อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาต้องทำท่าต้องทำท่าอย่างสมมติปลาปลาคุณก็ทำทำปลาอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ
วาดอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ว่าในท้องฟ้าเหรออ่ะอันนั้นได้แต่แบบชี้ชี้อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาเออสมมติสมมติหญ้าอย่างเงี้ยจะมาจับชี้เนี่ยหญ้าอันเนี้ยไม่ได้คุณต้องทำท่าหญ้า
อ่ะ อ่ะ ท่าย่า
นะคะ อะไรอ๋ออ๋อ
เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนทำท่าย่าอุ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนิดนึงเขาก็ซิบมาว่าเขียนเป็นตัวอักษรไม่ได้ เออแต่ว่าแบบคุณจะวาดรูปก้อนเมฆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะดิฉันไม่ว่ากันแต่เขียนเป็นตัวอักษรได้
อ่ะ ค่ะ
อ่ะ ค่ะให้ให้โอกาสไปได้แค่สามครั้งนะนะโอเคอ่ะครั้งแรกพร้อมแล้วเอาเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะไข่ดาวไข่ดาว ถูกไหมคะน้องกินถูกไหมไข่ดาว
โอ้ ไม่ถูกค่ะ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันใบได้สามครั้งนะอันนี้ครั้งแรกนะ ดิฉันขอบอกว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในพาวิลเลียนมีไข่ดาวด้วยอ่ะ
ใช่มันเกี่ยวกับเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารนะคะไข่ดาวนี่ไม่น่าเกี่ยวนะ
มีไข่ดาว เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามนับหนึ่งถึงสามใครยกมือก่อนคนนั้นตอบนะสาม
โอ้โหคน น้องกรีน
อะไรนะคะ
จานดาวเทียม
จานรับ จานอะไรนะคะ จานดาวเทียม
จานดาวเทียม
จานดาวเทียมถูกไหมคะ
จานดาวเทียมเย้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกทีได้ไหมจานดาวเทียม
ไหนเดี๋ยวขอท่าอีกทีสิคะ
อ๋อจาน
เออ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเมื่อกี้มันไม่ได้แบบนี้ เมื่อกี้มัน อย่างนี้นะ
ดิฉันว่ารอบหน้าให้น้องกรีนคนใบ้ดีกว่านะ
เออเอาจานอีกจาน แล้วดาวดาว เออวาดดาวสวยด้วย
เออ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 
แล้ว แล้วเทียมเหรอคะ ไม่ทันไง มันไม่จริง อ๋อ ไม่จริงเหรอบอบอโอเค เก่งมาก
เออเลิศอ่ะอ่ะ
เก่งมากเลยค่ะวันนี้ตอบว่าเก่งมากเลยค่ะ
แจกเอ็ม พีสาม เลยจ้า
มารับของรางวัลดีกว่าค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้น้องกรีนแจก เอ็ม พี สามให้ถ่ายรูปถ่ายรูปกับน้องกรีนก่อนเนาะ
อันนี้ให้อ่า
มีมีกล้องมาไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ขึ้นมาใบ้ต่อ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในฐานะที่ตอบถูกนะคะมาใบ้ต่อเลยค่ะเออแต่ว่าคุณจะได้กระบอกน้ำหรือ
เชิญเลยค่ะไปต่อเลยค่ะ
เอ็ม พี สาม เนี่ยขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะอ่ะให้น้องกรีนเลือกคำใบ้ก่อน
ใช่
หลับตาหลับตาหลับตากลับหลังหันกลับหลังหัน ชอบอ่ะสั่งอะไรก็ทำหมดเลย
โอเคค่ะ
มา ห้ามแอบมองห้ามแอบมอง
โอเคเนาะ
พร้อมเนาะ
พร้อมไหมคะจะคิดก่อนไหม
อ่ะ ครั้งที่หนึ่ง ชี้ไม่ได้ชี้แบบสมมติบอกว่าลำโพงยังมาชี้ลำโพงเลยยังไม่ได้ต้องทำท่าลำโพง <laughs> ลำโพงทำท่าไงอ่ะ
โอเคเนาะ พร้อมนะคะ
อ่ะคำใบ้ครั้งที่หนึ่งค่ะห้ามหยิบจับสิ่งของเก็บไว้เก็บไว้
ห้าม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 ค่ะห้ามห้าม
ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะหนึ่งสองสาม
เป็นท่าทางท่าทาง รู้ยังรู้ยัง มีใครรู้ยัง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยให้น้องกินเป็นคนเลือก
ฮะ เครื่องคิดเลขไม่ใช่ ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวให้ให้ยกมือด้วยนะ ให้น้องกินเป็นคนเลือกเมื่อกี้เครื่องกินเลข
อ่ะหนึ่งสองสามเดี๋ยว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 เอามือลงก่อน เอาจับมือจับหูจับหูเหมือนสมัยเรียนมัธยม หนึ่งสองสองเอง สามโอ้โห
เยอะมากอ่ะ
พึบมาก
คนคนไหนดีน้องกินเรา
ช่วยดูช่วยดูช่วยดูหน่อย อ่ะ อีกครั้งสุดท้ายสุดท้ายหนึ่งสองสาม น่าจะเป็นพี่ฝั่งเนี้ยค่ะ พี่พี่เสื้อชมพูพี่เสื้อชมพู
พี่ผู้พี่ผู้ชายละค่ะ
โทรศัพท์ไม่ใช่ค่ะ อ่ะใครอ่ะพี่เสื้อเขียว
แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟน
เอาอันหนึ่งอันหนึ่ง
ให้เลือกอย่างเดียว
เป็นอ่าสมาร์ทโฟนแล้วกัน
สมาร์ทโฟนถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
เย้
เก่งมากเลย สมาร์ทโฟนสุดยอดเลยค่ะ
อ่ะอ่ะ เอ็ม พีสาม
มา
มาเลยค่ะ
รับ เอ็ม พี สาม ไปเลยนะคะ
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มาค่ะคุณพี่เชิญต่อเลยค่ะ
เชิญค่ะ น้องกรีนคราวนี้เอายากๆนะเอาแบบสิบประโยคไอ้สิบพยางค์อะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
ฝากของไว้ฝากของไว้ ฝากกับคนนั้นระวังหายนะ ดูให้ดีๆดิฉันชอบเวลาเขาทำท่าทาง
ลองคิดก่อนลองคิดดูก่อนโหกินก็ใบไม่ออกกินก็นึกไม่ออกเหมือนกัน
ไม่เป็นไรมีโอกาสสามครั้ง
ยากเนาะนึกไม่ออกเหมือนกัน
ถ้าไม่ได้ก็แค่กลับบ้านไปเท่านั้นเอง <laughs> อ่ะพร้อมนะพร้อมแล้วครั้งที่หนึ่งค่ะ
โอเค ประตูไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูด มีเสียงมีเสียงถามว่าอะไรของเขา
ตู้อบไม่ใช่ค่ะแต่มีตู้ใบให้ว่ามีตู้
อ่ะครั้งที่สองครั้งที่สองครั้งที่สองไม่ครั้งที่สอง
อ่ะครั้งที่สอง
คิดเลยคิดยากเลย ใบให้ว่าไอ้สิ่งสิ่งเนี้ยอยู่ในพาวิเลียนด้วยอ่ะเออ
ห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูดออกมา
เป็นสิ่งของที่จับต้องได้ พัชชาอะไรอ่ะ <laughs> ห้ามส่งเสียงนะ
แต่อันนี้ยากจริง
เหรอเป็นเป็นเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าไหมคะ
อะไรนะคะ ไม่ใช่ค่ะ
เอาอย่างเงี้ยอย่างงี้ให้น้องกินใบนิดนึงเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าไหม
เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
อ๋อเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในพาวิเลียน
เกี่ยวอะไรกับที่มันเป็นแบบ smart ในที่เนี้ยมันจะต้องมีคำที่มันเป็นแบบเหมือน smart home ก็จะมีคำแบบอย่างเงี้ยแต่เป็นภาษาไทย
อะไรเงี้ยเออบ้านอัจฉริยะ
ใช่ ตู้ลำโพงไม่ใช่ค่ะ
ตู้ลำโพงอัจฉริยะเหรอคะ อันนี้ เดี๋ยวนะอันนี้สุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วนะถ้าไม่ได้ได้กระบอกน้ำเลยนะ
ช่วยใบสุดฤทธิ์
ชอบชอบท่าน้องกินมากเลยอ่ะ กดไหนฮะ
โอ้ ถูกต้องค่ะตู้เย็นอัจฉริยะ ถูกต้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณรู้เพราะท่าน้องกรีนเมื่อกี้ใช่ไหม เปิด เอาเหรอเอาคุณพูดออกมาเหรอเมื่อกี้
อ้าว
อ่ามีคนเห็นหน้า
เอาจริงเหรอ
ไม่ได้แล้วอ้าวมันหลุดอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีกระบอกน้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นเกมชิวๆไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียส
เดี๋ยวเราให้กระบอกน้ำให้กระบอกน้ำไปแล้วกัน หลุดเผลอใช่ไหมเผลอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยากมันยากมันยากด้วยแหละ
ขอบใจขอบใจนิดนึงให้น้องกินให้น้องโอเค
อ่ะ อ่า
เดี๋ยวเราให้
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะ อ่ะห้ามห้ามพูดนะห้ามพูดนะ
ห้ามพูดห้ามพูดเอาท่าทางอย่างเดียว
โอเคพร้อมไหมคะคำใบ้ครั้งที่หนึ่งค่ะมาเลย
อ่ะ
L O V E love you งี้เหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อันนี้ครั้งที่หนึ่งยังไม่ครบ นางกวักเราเลย เอาอย่างนี้ให้ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง อุลตร้าแมน เป็นความลั ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะมีมีเหมือนเหมือนจะมีคนตอบได้
อะไรนะ เสาอากาศไม่ใช่
เออมันคืออะไรอ่ะ จริงๆเป็นคนเขียนคำใบ้เองด้วยนะ ลืมไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
แต่แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราให้คุณทายเนี่ย มันอยู่ในคอมพิวเตอร์มันจริงๆ มีจริงๆมีจริงๆอ่ะ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับกสทชนะคะเช็ดกระจกอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาคำแรกก่อน
ไปไปมาไปมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่มาหามาเยอะข้างกินมาคำแรก ตัวแรก นี่ ยกมือยกมือหนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวยกมือหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอามือลงก่อนนะคะหนึ่งสองสาม
อืมเห็นคนไหนเห็นคนไหน
เอ่อ
เอา ไม่ทันใช่ไหมเอาอีกทีเอาอีกทีเอาลงก่อนเอาลงก่อน
ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่
เอามือเอามือจับจมูกตัวเองอ่ะเอามือจับจมูกตัวเองแล้วบีบไว้เลยอ่ะค้างไว้อ่ะ
เอามือจับจมูก
อ่ะหนึ่งสองยัง
ซ้ำป้าเสื้อม่วงค่ะฮะไม่ใช่เอาใครใครตอบ
นานเหรอ โอแมน
อะไรนะคะ สี่จี อ่ะ สี่จี ถูกไหมคะ
อ๋อ
สี่จี ค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแล้วไอ้อย่างนี้คืออะไรคะไอ้อย่างนี้คืออะไร
เลขสี่
อ๋อสี่อ๋อสี่ดิฉันก็เดาแบบเช็ดกระจกอะไรอย่างนี้อ๋อไม่ใช่ และไอ้ที่มองนี่คืออะไรอ่ะ
มองเห็นตัวจี
อ๋อชี้ไม่ได้
เดี๋ยวจะชอบท่านี้มากเลย อันนี้คืออะไร คือการแบบ
กองตัวจี
ตัวจี
ดิฉันขอเอาหัวเคกจอก่อนได้ไหม
อ๋อดิจิตอลโอ้ตายแล้วลึกมาก ลึกมากจริงๆ ดิฉันไม่สามารถเข้าไปในความคิดของคุณพี่ได้
เกือบล่วงเกือบล่วง
เก่งมากเลยค่ะ อ่ะ มา
ก็จะเป็นดิฉันนะ ก็สี่แล้วก็เออจีมันวาดไม่ได้นี่เนาะก็สี่อย่างเดียวอะเดาๆเอาก็น่าจะรู้ไหม
อ่ะ
อ่ะอ่ะผู้โชคดี
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะแล้วก็นี่ตอบได้นะคะ เดี๋ยวเรามีของรางวัลให้ด้วยนะคะ รับเป็นกระติกน้ำเนาะจากน้องกรีนเลยนะคะ
ค่ะ
เอ็ม บี สามหมดแล้ว
ยังมีจับหมดแล้ว
หมดแล้ว
และกระติกน้ำเป็นกระบอกน้ำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณน้องกรีนมากๆเลยนะ
ตลกดี ฮามากเลยอ่ะ
สนุกสนานแต่น้องกรีนก็ใช่ย่อยนะท่าทางใบ้แต่ละคำนะคะอ่ะยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวน้องกรีนจะมีอีกหนึ่งเพลงทิ้งท้ายเอาไว้ให้พวกเราทุกคนด้วย แต่วันนี้อยากให้น้องกรีนฝากผลงานไว้นิดนึง
ค่ะ ผลงานละครนะคะ ตอนนี้ก็มีละครค่ะ มีละครกับทางช่องเจ็ดนะคะ เรื่องคู่ปรับฉบับหัวใจ แล้วก็ขุนกระทิงนะคะ ซึ่งกำลังถ่ายทำอยู่ น่าจะเร็วๆนี้ได้ดูกันแน่นอนค่ะ
ค่ะเอาละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้น้องกรีนนะคะ ทิ้งท้ายเอาไว้สักหนึ่งเพลงกันก่อนดีกว่านะคะ วันนี้มีบทเพลงที่จะมาฝากให้กับทุกท่านด้วยค่ะอ่ะไปฟังกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ